สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว JO1 Official นะครับ อ่า มื้อนี้นะครับสิมาพูดถึงเรื่องนะครับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ปัง ว่าซั่นจริงหรือนะครับ จริงบอนะครับ ที่มันมีคอมเมนต์มี อ่า คอมเมนต์เข้ามานะครับ วงสาวน้อยไม่ปังว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวมาสิสิมา อ่า ไขความข้องใจนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดนะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ฝาก อ่า เอฟ ซี ลาน้อยนะครับ ติดตามกดติดตามให้แน่เด้อนะครับ สำหรับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็เป็นวงใหม่นะครับ เป็นวงใหม่ออกใหม่เปิดใหม่ อ่าสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ อ่าพี่น้องก็ พอสิรู้ข่าวดีนะครับ อ่าโดยการจับมือครับบอสโจนะครับ อ่ากับเฮียหน่อยนะครับ จับมือกันนะครับ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อ่าโดยมีทีมงานนะครับ เครื่องเสียงเจ้าเก่านะครับ เสี่ยนนท์นะครับ เสี่ยนนท์เพิ่นสิเป็นอ่า เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงครับจอ แอล อี ดี นะครับ อ่าระบบ ไฟระบบอิหยังต่างๆนะครับ ยกให้เสี่ยนนท์นะครับ ก็มาสร้างสรรค์ผลงานนำกันนะครับ อ่ามาซักซ้อมเล็งซักซ้อมเปิดวงไปเมื่อเดือน อ่าที่แล้วนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ เปิดเพิ่งเปิดวงไปนะครับ สำหรับนะครับ เปิดวงแล้วนะครับ คนก็หลายนะครับอาญะนะครับ คนก็ได้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับไปหลายนะครับ ไปให้การสนับสนุนนะครับ มื้อนั้นนะครับ ขาย ตั๋วนะครับหน้างานก็บ่แม่นน้อยๆครับ เป็นล้านพุ่นละครับนะครับ ส่วน อ่า กลุ่มปิดนะครับก็ล้านแตกคือกันนะครับสำหรับมื้อเปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สำหรับการออกการออกงานนะครับ อ่างานแรกนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ไปงานที่สองนี่ก็ งานแรกสิบ่ปานใดนะครับ มื้อนั้นนะครับ คนก็ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับสิบ่ปานใดนะครับ มางานที่สองอยู่โคราชนะครับ โคราชนี่คน อ่าเป็นประวัติการณ์นะครับ คนหลายอีหลีนะครับ ขยายสังกะสีนะครับ อยู่โคราชนะครับ จากนั้นก็มาเล่นอยู่ที่สามแยกพานทองนะครับชลบุรีนะครับ ตามโดยพระประแดงนะครับ แยกพานทองกับคนหลายนะครับมาพระประแดงก็ พอสมควรนะครับ มาวัดบางปิงก็หลายนะครับ มาเล่นอยู่ ห่างนะห่างบิ๊กซี่นี่ก็ แถวแถวไอ้ กรุงเทพนะครับ คนก็ พอประมาณนะครับ จากนั้นก็มาเล่นอยู่ มื้อแลงนะครับอยู่ที่กิมซ่านะครับ กิมซ่ารังสิตนี่ ถ้าบ่มีฝนมากวนนะครับผมว่า ขยายสังกะสีแน่นอนนะครับ สรุปทุกที่มานะครับประมาณ เจ็ดนะครับเจ็ดที่ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าปังนะครับสอบผ่านนะครับ แต่ละงานโอ้โหคนหลายนะครับ จนจนโปรโมเตอร์นะครับผู้จัดนะครับจัดคอนเสิร์ตนะฮะเพิ่น เพิ่นให้นะครับให้สร้างทางสาวน้อยและเพื่อนโชว์นะครับ หาคิวให้แล้วนะครับสุดยอดอีหลีนะครับ มาเบิ่งองค์ประกอบของ อ่า อ่านักแสดงนะครับนักแสดงทั้งหลายนะครับบ่ว่าสิเป็น ท็อปธนาชัยนะครับ อ่าน้องก้อยชลินีนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ พี่น้องรู้จักดีนะครับท็อปธนาชัยก้อยชลนีฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับ อ่าป๋อมแปมอธิพรนะครับ นี่พี่น้องรู้จักดี บานิซิมี่ นักร้องหมอลำนะครับที่เกิดใหม่นะครับเกิดใหม่แบบปังเลยนะครับ น้องหมิวนะครับรัชดาพรนะครับ ที่เล่นเป็นนางยักษ์นะครับ ที่โดดเด่นขึ้นมามีน้องหมิวนะครับมีน้องฟ้าใสนะครับน้องฟิล์มนะครับ น้องฮักแพงนี่ก็ขึ้นมาก็ดังขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ เล่นอยู่มือในมือคืนนะครับมีทางช่องสามมาไทยนะครับมา ทำข่าวหลังเวทีนะครับ ส่วนทีมตลกก็เป็นของทีมของ บอยเบิกบานนะครับ เป็นทีมของน้องบอยเบิกบานมาจัดเป็นตลกนะครับถือว่า ถือว่าปังนะครับ อันนี้ มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไม่ปังว่าซั่นบ่แม่นครับปังหลายนะครับ จากนะครับจากเล่น เจ็ดมือนะครับ ที่ชัยภูมิโคราชนะครับ แยกพานทองพระประแดงนะครับ หน้า บางปิ้งนะครับบางปิ้ง สมุทรสาครนะครับมาหนาบิ๊กซี่นะครับ อ่า มื้อแลงเล่นอยู่กิมตลาดลังอ่ากิมซ่าตลาดรังสิตนะครับมื้อแลงนะครับ อ่าถือว่า หกเจ็ดคิวงานนะครับ คือคนในเบิ่งแล้วครับ ผู้จัดนะครับ จนอยาก ผู้จัดให้ทีมงานนะครับหาคิวให้เลยนะครับเพราะว่ามันปังหลายนะครับปังอีหลีนะครับสำหรับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไผว่าบ่ปังนะครับแอดมินว่า ไอ้ผู้นั้นน่ะบ่แม่น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงนะครับบ่ได้บ่ได้ติดตามตลอดว่าซั่นเถาะนะครับ ถือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ปังหลายนะครับปังอีหลีนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น เวทีนะครับพวกฉากพวกอิหยังต่างๆนะครับสวยงามนะครับ เวทีก็เป็น ผมว่าคณะแรกนะครับที่มีจอ แอล อี ดี นะครับจอ แอล อี ดี เยอะนะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับคณะแรกนะครับ มา มาเรื่องนักแสดงนะครับ ก็เป็นตัวชูโรงก็มี ครับมีท็อปธนชัยนะครับก้อยชารินีนะครับพอดดี้ทวีศักดิ์ น้องปอมแปมนะครับ อีกคนหนึ่งน้องฮักแพงนะครับ น้องโซเฟียนะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็น หลักๆของสาวน้อยนะครับวงใหญ่นะครับ คือนอกจากนี้ยังมี นักร้องใหม่นะครับที่ปังขึ้นมาอย่างน้องหมิวนะครับน้องหมิวนี่ดังหลายนะครับ ทำให้คนรู้จักสาวน้อยลำเพลินโชว์เยอะนะครับน้องหมิวรัชดาพรนะครับเป็นเป็นนางยักษ์นะครับ เอาสิสังเกตว่า ทีมงานบอสโจไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับไปที่ญี่ปุ่นนะครับ มีคนนะครับขอเพลงน้องหมิวนะครับ ขึ้นมานะครับ เพลงนางยักษ์นะครับนะครับถือว่า ปังนะครับ จากการเล่นอยู่ หกเจ็ดมือนี่ครับหกเจ็ดมือนี่นะครับที่เดินสายรอบนี้นะครับ ทำให้คิวงานนะครับของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเพิ่มมาอีกประมาณยี่สิบกว่าคิวงานนะครับคนจองเข้ามานะครับพอเห็นผลงานแล้วนะครับ จากตอนนี้นะครับ มีประมาณสองร้อยคิวงานแหละครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับถือว่า บ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดาอีหลีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับสวัสดีครับ